สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูไก่จะพาเด็กๆทุกคนไปบริหารที่นิ้วมือค่ะ พร้อมๆกับการบริหารสมองของเราทั้งสองข้างด้วยค่ะ ด้วยกิจกรรมบริหารที่นิ้วมือทั้งสิบของเรานะคะอ่ะ เริ่มจากการที่พี่นิ้วมือแนะนำตัวค่ะ พี่นิ้วมือทั้งสิบจะแนะนำตัวนะคะ แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วโป้ง สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วชี้ สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วกลาง สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วนาง สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วก้อย อ่า พี่นิ้วมือทักทายกันอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วโป้ง สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วชี้ สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วกลาง สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วนาง สวัสดีค่ะ ฉันคือนิ้วก้อย เยี่ยมค่ะ ต่อไปพี่นิ้วมือทั้งสิบ สวัสดีทักทายกันค่ะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย ทักทายหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย เยี่ยมค่ะ ต่อไปพี่นิ้วมือทั้งสิบจะออกกำลังกายค่ะ พี่นิ้วมือทั้งสิบจะออกกำลังกายโดยการหมุนรอบตัวเองแบบนี้ค่ะ ทีละนิ้วทีละนิ้วนะคะ ไปพร้อมๆกับการร้องเพลงเป็ดค่ะ พร้อมแล้วเราจะเริ่มจากพี่นิ้วโป้งก่อนนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา อีกหนึ่งรอบค่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เยี่ยมค่ะ พี่นิ้วมือทั้งสิบสวัสดีทักทายกันอีกรอบค่ะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย ทักทายหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย พี่นิ้วมือทั้งสิบออกกำลังกายค่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะใน คลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา อ่ะสวัสดีทักทายกันอีกหนึ่งรอบค่ะ หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย ทักทายหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อไปก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย เยี่ยมค่ะ ตอนนี้พี่นิ้วมือทั้งสิบของเราเป็นยังไงคะ แข็งแรงหรือยังคะ แข็งแรงแล้วอ่ะโชว์พี่นิ้วมือที่แข็งแรงเลยค่ะ อ่า พี่นิ้วมือของเราแข็งแรงแล้วค่ะ ต่อไปมอบที่ช่อดอกไม้ให้กับเด็กๆที่น่ารักและตั้งใจค่ะ ช่อดอกไม้ช่อใหญ่ๆ มอบให้กับเด็กๆที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ